มาจากน้องแมวตัวนี้เลยตัวที่อุ้มมันกลมๆหน้าตอนนั้นเขามาตัวเล็กๆกลมๆเหมือนกันก็เลยเอาเป็นชื่อแบรนด์เปี๊ยะเค้าแมว เราเริ่มทำเบเกอรี่ออนไลน์มาก่อนแล้วเราค่อยแตกยอดมามีเค้กมีบราวนี่แล้ว product ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นขนมเปี๊ยะเริ่มจริงๆเกือบ10 ปีอะธุรกิจเราค่อนข้างจะครบวงจรในเรื่องของลูกค้าแต่ละกลุ่มถ้าเป็นเค้กก็อาจจะทั่วไปถ้าบราวนี่ก็อาจจะเป็นกลุ่มคนรักช็อกโกแลตหรือว่าเป็นลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นมานิดนึงส่วนเปี๊ยะเราได้ลูกค้าที่มีอายุมากขึ้น การตอบรับค่อนข้างดีพอเรามีหน้าร้านลูกค้าก็เริ่มถามหาจะมีทั้งฐานลูกค้าออนไลน์ที่มีอยู่แล้วกับตอนนี้เราได้ฐานลูกค้าเพิ่มก็คือเข้ามาหน้าร้าน มารู้จักเค้กก่อนแล้วก็ขยายมาที่เปี๊ยะเนี่ยค่ะจุดเด่นของขนมเปี๊ยะเค้าแมวจะเป็น ด้วยเนื้อแป้งแบบเนื้อนุ่มแล้วก็ไส้เนียนหอมควันเทียนเราเน้นความเป็นโฮมเมดก็คือทำสดใหม่แล้วก็เน้นคุณภาพชื่อแบรนด์คือมาจากน้องแมวตัวนี้เลยตัวที่อุ้มมันกลมๆหน้าตอนนั้นเขามาตัวเล็กๆกลมๆเหมือนกันก็เลยเอาเป็นชื่อแบรนด์เปี๊ยะเค้าแมว ธุรกิจโตขึ้นแต่ก่อนเนี่ยข้อจำกัดในการทำเค้กของเราเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าออนไลน์เนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นเค้กปอนด์พอเรามีหน้าร้านปุ๊บเนี่ยเราสามารถทำเค้กหลายๆรสให้ลูกค้าเลือกความยากง่ายคือออนไลน์มันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากมันง่ายตอนทำแต่ตอนขายค่อนข้างยากข้อจำกัดค่อนข้างเยอะพอมีหน้าร้านปั๊บขายง่ายแต่ก็ยากในเรื่องของการทำเพราะหนึ่งคือเราต้อง manage ในส่วนของร้านด้วยหน้าร้านเราไม่ได้มีเฉพาะเค้กไม่ได้มีขนมอบอย่างเดียวเรามีอาหารมีเครื่องดื่ม ด้วยความที่เราบอกว่าเราเป็นร้านที่มาจากโฮมเมดแล้วเราก็ยึดในความเป็นโฮมเมดเน้นในเรื่องของคุณภาพเป็นหลัก แรงคนก็จะมีจำนวนจำกัดในการผลิตในแต่ละวันพอความต้องการของลูกค้าสูงเราก็ไม่สามารถจะตอบสนองเขาได้หมดปรับกันอยู่เยอะเลยเพราะว่าถ้าเราทำเค้กในจำนวนเยอะเราไม่ได้พักผ่อนอะไรเงี้ยคุณภาพ drop ลงแน่นอนก็เลยคิดว่าเรามีจำกัดดีกว่าว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีเค้กขึ้นได้กี่ก้อนกี่ชิ้นอยากให้ลูกค้าได้ทานใหม่ๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราเติบโตมาจากโฮมเมดแล้วเรารักเราหลงเสน่ห์ในความเป็นโฮมเมดเราก็จะคงเส้นคงวาของเราไว้อย่างนี้คือโตแค่นี้แหละหนึ่งคือคนทำก็แรงไม่ตกสองก็คือคุณภาพ เหนื่อยมากโอกาสที่ออกมาไม่ดีมันก็สูงก็เราเอาตามนี้ดีกว่า